อันนี้บางสะเล
เออ ก็พามาชมทะเลบางสะเลนะครับ ที่ สงบ นะครับนี่เลยนะครับผมเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะนักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่ผมมาประมาณวัน จันทร์อังคารประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวมานิดนึงนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ความสงบนะครับแล้วก็ทะเลใสนะครับวันนี้คลื่นเบาๆลมอ่อนๆนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมา นิดหน่อยนะแต่ว่าความสงบนะครับมีให้เห็นนะครับผมเนี่ยครับ ก็ พอมีนักท่องเที่ยวมานั่งมา ผ่อนคลายกันนะครับผมเนาะ นะครับแต่ว่าความสวยงามของทะเลก็ยังสดใสเหมือนเดิมครับท้องฟ้าก็ แจ่มใสเหมือนเป็นทะเลนั่นแหละครับผมก็ ดูเอานะครับผมความสวยงามของบรรยากาศครับ ใครที่ อยากเที่ยวมีเวลาพักผ่อนก็ยินดี เชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับวันนี้ จรัญหาอยู่หากินตามวิถีก็พาพี่น้องมาชมนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ เงียบสงบมากครับ นี่ครับผม นะครับผม